นายสัมพันธ์ เลิศนุวัฒน์ หัวหน้าพรรคพลเมืองไทย กรรมาธิการวิสามัญแปรญัตติร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายของรัฐบาลปี 2564 ในฐานะที่เป็นผู้อาวุโสสูงสุด ได้รับเชิญให้เป็นประธานกรรมาธิการในการประชุมนัดแรก
ก็วาระหนึ่งก็เป็นการเลือกตำแหน่งประธานกรรมาธิการของคณะนี้
ที่อาคารรัฐสภาเกียรติกายของบ่ายวันที่ 8 กรกฎาคม 2563โดยนายอุตตม
ขอเชิญท่าน สมาชิกที่เป็น กรรมาธิการเสนอชื่อเลยครับ
สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ผมขอเสนอ
ได้รับการเสนอชื่อเป็นประธานกรรมาธิการชุดนี้
ไผ่ ลิฟต์นะครับขอเสนอชื่อ
โดยไม่มีคู่แข่ง
ประธานกรรมาธิการนะครับ
ก็วาระหนึ่งก็เป็นการเลือกตำแหน่งประธานกรรมาธิการของคณะนี้ ขอเชิญท่านสมาชิกที่เป็นกรรมาธิการเสนอชื่อเลยครับ
ผมขอเสนอ ไผ่ลิฟต์นะครับ ขอเสนอชื่อ ประธานกรรมาธิการนะครับ ขอเสนอชื่อท่านอุตตม สวนานนท์ครับ ขอผู้รับรองเลยครับ
ก็มีผู้รับรองนะครับ มีท่านใดจะเสนอท่านอื่นเพิ่มเติมไหมครับ ไม่มีนะครับก็ถ้าไม่มีก็ถือว่าที่ประชุมได้เห็นชอบในการเสนอชื่อผู้ที่เป็นประธานกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณางบประมาณประจำปี 2564 นะครับคือท่านอุตตม สวนายนครับ ครับก็ยินดีกับท่านด้วยครับ